นี่ฮะ
Like a bomba.
คูณสิบเต็มเครื่องฮะ พันสองจัดไปดิเพื่อน จัด กราบสวัสดีเพื่อนๆวัยรุ่นอเมริกาขอบตาอินเดียทุกๆคนนะฮะสำหรับวันนี้มาอยู่กับพี่ฮู้พาหวดกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้จะพามาเล่นเกมนะครับผมไอเกมเสือเนี่ยนะเล่นสายโดดกันหน่อยดีกว่านะฮะเล่นตัวอื่นมานานฮะตัวนี้มันมีคูณถึง สองพันห้าร้อย เลยนะจ๊ะวันนี้ดูซิว่าเราจะเจ้าหรือจะเจ๊งหรือจะเจียนะฮะไปดูกันในเกมเลยครับผม วันนี้มีทุนอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บูทนะทุกคนนะก่อนเริ่มเล่นไปดูตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนนะครับผมนะ นี่ฮะอ้าว ทำไมดูไม่ได้ฟะ อ้าวปิดซะงั้นนะฮะอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่นแล้วก็ไม่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไปดูกันในเกมเพื่อนเพื่อนๆคงเล่นเป็นกันแล้วแหละนะ เออมา เดี๋ยวขอจัดเลยฮะสักเบ็ดเท่าไหร่ดีเพื่อนๆสักยี่สิบดีกว่านะ นะวอร์มวอร์มไปก่อนนะ มาห้าสิบหมุนฮะไปครับนี้มันจะมากับดวงหรือเปล่าฮะ มันแปลกๆนะดูตารางการจ่ายเงินรางวัลไม่ได้นะเผื่อมันจ่ายวันนี้นะเออ ปกตินะ ดูได้ปกติวันนี้เอ๊ะมันแปลกๆให้โดดไหมนั่นแน่ จัดไปก่อนห้าสิบหมุนนะทุกคนนะ กดเทอร์โบแบบเล่นแบบไวๆเลยนะครับผมนะจัดไปฮะ อย่าลืมนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่นนะครับผมนะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้โปรไฟล์นะฮะเอ้ยด้านล่างใต้คอมเมนต์นะฮะกดสมัครเข้ามาเล่นด้วยกันได้เลยนะจ๊ะ เออใครอยากเล่นนะเว็บนี้เล่นง่ายจ่ายจริงนะบอกเลยนะฮะ เงินถุงแลกเงินถังนะจ๊ะ โอ้โหยังไงยังเงียบอยู่เฮ้ย โอ้วันนี้มีทุนอยู่พันห้าร้อยบูทนะทุกคนนะ เอามาก่อนชุดนี้อ่ะจัดไป ขอสวยๆหน่อยเพื่อนพี่เสือ โดดสักชุดสองชุดนะ เออโดดสักชุดสองชุดให้รู้จักหน่อยสิ โอ้โหเงียบกริบเลยเฮ้ย เอาโดดไหมโดดไหมโดดจริงไหม หลอกไหมเออคูณสิบโดดจริงฮะ พี่ส้ม ส้มหยุดเออหยุดมา มีวายลงตรงกลางสวยฮะขอส้มอยู่ตัวเดียวเต็มเครื่องกระเบื้องแล้ว โอ้โหมันห่อเหี่ยวแค่ตัวเดียวเองก็โต โอ้โหเหมือนโดดจริงเลยเมื่อกี้ไอ้หายตัวเดียวก็เป็นเป็นพันแล้วมั้งเมื่อกี้ น่าจะได้ละหกเจ็ดร้อยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหแม่งนิดเดียวเองฮะแม่งเอ้ยขออีกสักหน่อยวะเพิ่มเบ็ดนะทุกคนนะ เบ็ดสี่สิบไปเลยฮะจัดแม่งไปเลยฮะห้าสิบหมุนฮะให้รู้จักไปเลยนะเพื่อนๆนะ เอาโดดไหม โดดไหมดูดิโดดไหมช่วยรู้หน่อยฮะโดดไหม มาแล้วครับผมชุดนี้ฮะคูณสิบเต็มเครื่องฮะ พันสองจัดไปดิเพื่อน จัดไปดิเพื่อน โอ้โหมาแล้วมึงฮะพันสองสวยๆฮะ ขอไหลๆอีกสักห้าสิบหมุนนะมาดิมันจะมาให้ไหม โอ้โหชุดนี้ยังไงวะ มาแล้วพันเก้านะพันเก้านะ โอ้โหมันจ่ายเล็กจ่ายน้อยเว้ยเฮ้ย มันโดดเล็กโดดน้อยจ่ายไม่หนักเท่าไหร่นะแต่เริ่มโดดบ่อยแล้วฮะ bet สี่สิบนะ เอาหน่อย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 เพื่อนส้มหยุดมา โอ้โหแม่ง กระป๋องกระแป๋งวะ โอ้โหมาไม่เต็มชุดนะทุกคนนะมาไม่เต็มชุดนะพี่เสือเรานะ ตั้งแต่ตารางการจ่ายเงินรางวัลแล้ววันนี้นะกดเข้าไปดูมันกดไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะมันหรือว่ามันเป็นบั๊กวะเฮ้ย ส้มมาอีกแล้วมันทำทรงแบบนี้อีกแล้ว อีกสองตัว วายลงแบบนี้ขออีกตัวนึงลงอะไรวะอีกตัวนึงส้มโอ้โหเต็มแผงมันต้องแบบนี้ดิเพื่อน คูณสิบไปพันสองสวยๆจัดไปนะสามพันมาแล้วนะชุดนี้นะ สามพันไปแล้วกูขยับเลยดีกว่าฮะตอนนี้เริ่มห้าวแล้ว bet เจ็ดสิบไปเลยนะ กี้ bet เล่น bet คู่นี่หว่า bet คู่ขอ bet คู่หน่อยแล้วกันนะเป็นหกสิบแล้วกันนะฮะจัดไปครับ สัก ห้าสิบหมุนไปมาคือมาเลยนะเป็นหกสิบนะทุกคนนะ มาคือมาให้รู้จักให้มันรู้จักว่าเสือมันเป็นเสือร้องไห้หรือ หรือว่าเป็นเสือโคร่งนะเออ มันทำทรงเหมือนจะโดดเลยวะเอ้าโดดไหมโดดโดดจริงเปล่า ส้มมาอีกแล้วส้มมาบ่อยมากเลยเว้ย คูณสิบไปฮะชุดนี้ฮะ โอ้โหยังไงมาไหม อีกส้มอีกสองตัวโอ้โหดูดิดูให้ทีละเล็กทีละน้อยนะ เอาโดดอีกทีนึงซ้ำหน่อย <coughs> คูณสิบไปฮะอะไรลงมาโอ้โห ถุงทองลงมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยถุงทองลงมาจะแตกหนักเอานะ ถุงทองลงแบบนี้ฮะยังไงอีกสองตัวขอเถอะเพื่อนโอ้โหไม่มีตัวเต็มเต็มหกร้อย ชุดนี้หกพันไปเพื่อนเออมันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อนโอ้โห ลงที่ก้ำกึ่งอ่ะโดดอีกแล้วฮะ โดดอีกแล้ว ยังไงมาไหม เขียวพี่เขียว พี่เขียวยังไง อีกตัวหนึ่งพี่เขียว เต็มแท่งโอ้โหสวยงามมากครับคูณสิบ ชุดนี้หมื่นแน่นอนหรือเปล่าวะหมื่นป่าวะ หมื่นห้าสวยๆไปครับผมมาจนได้ฮะ บอกแล้วบอกแล้วนะมากับ พี่ฮู้ไม่ผิดหวังแล้วบอกเลยฮะพี่ฮู้พาโหดจริงๆฮะโอ้โหไง สองชุดสองหมื่นสามชุดนี้แตกหนักมากฮะบอกเลยนะเมื่อกี้เหมือนจะไม่มาให้นะ ดูตารางการจ่ายเงินรางวัลแม่งก็เหมือนไม่ให้ดูเดี๋ยวไม่รู้เป็นเป็นบั๊กหรือเปล่านะ โอ้โหเราฝืนเล่นไปเมื่อกี้นะเออมาจริงๆฮะ โอ้โหโดดสองสามชุดสามชุดป่ะเมื่อกี้นะกดไปสองหมื่นฝ่าฮะ โอ้โหยังไงฮะ แต่ทรงแบบนี้ดูเชิงว่าจะไม่จ่ายแล้วมั้งเนี่ยหนูไหลเป็นไหลเป็นน้ำเลยฮะเงินไหลเป็นน้ำเลยตอนนี้นะ ยังไงฮะ โอ้โหเก็บกำลุงกำไรมาเยอะเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้นะ สองสามชุดจ่ายหนักมากฮะถุงทองลงมาเต็มเครื่องฮะคูณสิบไปหกพันสองชุดนะ ดูทรงว่าจะไม่จ่ายให้เราแล้วมั้งนะ ทุกคนถ้าเป็นทรงนี้ ยอมเลิกนะไม่โลภไม่โลภก็รอดนะบอกเลยนะฮะ โอเคคลิปนี้เล่นพร้อมนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะได้มา สองหมื่น ฝาฮะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ฮุกด้วยนะครับผมนะคลิปหน้าอยากให้เล่นเกมไหนฮะคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนทุกคนฮะร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงทุกคนฮะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม